จากพระไตรปิฎกเล่มที่ สี่สิบ หน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ผลกรรมที่ผิดภรรยาคนอื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า หญิงที่นอกใจสามี ชายนอกใจภรรยา ผิดบุตรภรรยาคนอื่น ถ้าตายจากชาตินี้แล้ว ต้องไหม้ในนรกหลายแสนปี ด้วยผลกรรมที่เหลือ จะมาเกิดเป็นหญิงบำเรอชาย สิบสี่ อัตภาพ จะเป็นหญิงหมันเจ็ดอัตภาพ หญิงทั้งหลายเมื่อรู้ผลกรรมของตัวเอง เบื่อความเป็นหญิง จงทำบุญทั้งหลายที่มีการให้ทานเป็นต้น แล้วตั้งความปรารถนาว่า ขอบุญของข้าพเจ้านี้ จงเป็นไปเพื่อได้อัตภาพเป็นผู้ชาย ถ้าเขาตายพ้นจากอัตภาพนั้นแล้ว จะได้ไปเกิดเป็นชายตามเดิม